อยากได้กระเป๋า Dior ใบแรกใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเลือกคอลเลกชันไหนดีที่มันใช้ได้ทนใช้ได้นานแล้วก็ไม่ตกรุ่นเร็ว วันนี้เนี่ยโมสมาบอกให้ค่ะ Hola สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้คุณอยู่กับ SM Most นะคะ และนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ วันนี้เนี่ยโมสก็จะมาตอบคำถามนะคะที่มีหลายๆคนถามกันมาเยอะมากเลยว่า อยากจะได้กระเป๋าของ
Artlist.io.
Dior เนี่ยใบแรก แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเลือกให้มันเป็นรุ่นไหนดีที่จะใช้ได้นาน ไม่ตกรุ่นนะคะ แล้วก็คุณภาพเนี่ยดีที่สุดนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาฟังกันดีกว่าค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณกำลังมองหากระเป๋าใบแรกของคุณนะคะ อย่างแรกที่โมสอยากให้คำนึงถึงก็คือให้เลือกแบบที่ชอบค่ะ
Music licensing reimagined.
ถ้าเกิดว่าคุณเลือกซื้อตามแบบที่มันเป็นรุ่นดังๆนะคะ หรือว่าเห็นคนอื่นใส่แล้วสวยเนี่ย โมสบอกได้เลยว่าเอาเข้าจริงเนี่ยเวลาที่คุณซื้อมาแล้วนะคะ ได้ใช้งานจริงๆแล้วเนี่ย ถ้ามันไม่เหมาะกับคุณ คุณก็จะไม่หยิบมันขึ้นมาใช้ค่ะ แล้วก็ทำให้อะไรคะ ถ้าไม่หยิบขึ้นมาใช้มันก็ไม่คุ้มใช่ไหมคะ ซื้อกระเป๋ามาใบหนึ่งเป็นแสนๆ แต่ไม่ได้ใช้ไม่ได้อวดโลกเลยเนี่ย ก็เสียดายเงินอะเนาะทุกคน อย่างแรกเลยมดก็เลยแนะนำว่าถ้าเกิดว่าอยากจะเลือกแบรนด์นะคะ หรือว่ากระเป๋าใบแรกของ Dior เนี่ยให้เลือกจากคอลเลกชันที่ชอบ
Artlist.io.
แต่ว่าถ้าใครเนี่ยไม่ได้มีคอลเลกชันในใจเลยว่าอยากจะเลือกแบบไหนคอลเลกชันไหนที่ชอบเป็นพิเศษค่ะ เราก็มาดูกันที่ข้อต่อไปนะคะ นั่นก็คือเลือกแบบที่เหมาะกับสไตล์ตัวเองค่ะ เหมาะกับสไตล์ตัวเองคือยังไง กระเป๋านะคะ แต่ละใบเนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์แล้วก็จุดเด่นของเขาที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลย เช่น ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่แบบ
Music licensing reimagined.
แต่งตัวแนวสปอร์ตนะคะมดก็จะแนะนำรุ่น Bobby นะคะ หรือว่ารุ่นที่เป็น Saddle ก็ได้นะ อันนี้เนี่ยก็จะออกสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะคะ หรือว่าใครที่แต่งตัวหวานๆนะคะ ก็ต้องนี่เลย Lady Dior นะคะ สำหรับรุ่น Lady Dior เนี่ยก็มีหลายไซส์แยกออกไปอีกนะคะ ไซส์เล็กกลางใหญ่นะคะ ก็ดูว่าความสูงสัดส่วนของเราเป็นยังไงเนี่ย แล้วเราต้องการใช้กระเป๋าใบนี้เนี่ยเพื่ออะไร อยากให้มันเป็น everyday bag ไหม หรือว่าใช้เพื่อทำงานนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้เพื่อทำงานเนี่ยมันก็จะมีปัจจัยอื่นๆ เช่นใส่ iPad ได้ไหม ใส่เอกสารได้ไหมใช่ไหมคะ
Artlist.io.
ใช้ทุกๆวันเนี่ยก็ต้องดูว่าเราเนี่ยใส่ของเยอะน้อยแค่ไหนก็เลือกตามไซส์ตามขนาดได้เลยค่ะ หรือว่าใครอยากจะได้รุ่นที่แบบว่ากลางๆเนี่ยใส่แบบเป็นแต่งตัวหวานๆก็ได้นะคะ ทำงานก็ได้นะ หรือว่าแต่งแบบสปอร์ตก็ได้ มดก็จะแนะนำว่าให้เลือกเป็นรุ่น Trente Montaigne ค่ะ หรือว่ารุ่น 30 Montaigne นั่นเองนะคะ
Artlist.io.
รุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สะพายสั้นได้นะคะ สะพายไหล่ได้ สะพาย cross ได้ ทำเป็นถือ top handle ก็ได้ อันนี้เนี่ยก็จะใช้งานง่ายค่ะทุกคน แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่กำลังมาแรงในตอนนี้นะคะ ก็คือ Book Tote นั่นเองนะ ตัว Book Tote เนี่ยมดก็แนะนำว่าใครที่อยากจะได้เป็นใส่สำหรับทำงานได้นะคะ
Music licensing reimagined.
อันนี้เนี่ยจะใส่ของได้ยัดลงไปได้เลยนะ หรือว่าใช้เป็นแนวท่องเที่ยวเนี่ยก็ใช้ตัว Book Tote ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ถ้าให้มดเลือกเลยนะคะ จากประสบการณ์เนี่ยจะมีแค่ 2 ใบในใจเท่านั้นค่ะ ที่มดจะเลือกนะให้เป็นกระเป๋า Dior ใบแรกนะ ด้วยปัจจัยทั้งหมดที่บอกมานี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยสุดท้ายมันก็อยู่ที่ว่าคุณอยากจะใช้กระเป๋าใบนี้ไปนานๆนะคะ
Artlist.io.
แล้วก็ไม่ให้มันตกรุ่นใช่ไหมคะ ก็จะมีแค่ 2 ใบเท่านั้นค่ะ นั่นก็คือรุ่น Lady Dior นะคะ แล้วก็รุ่น Saddle นั่นเอง เหตุผลก็คือ 2 ใบนี้ค่ะจะอยู่ในช็อปไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ตามนะคะ ราคาไม่ตกด้วยค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือราคาขึ้นในทุกๆปีค่ะสำหรับ
Music licensing reimagined.
2 รุ่นนี้เนี่ยขึ้นแน่นอนไม่ต้องลุ้นนะ แต่ว่าจะเลือกรุ่นไหนเนี่ยระหว่าง 2 อันนี้ค่ะ ก็แล้วแต่ว่าคุณเนี่ยมีการแต่งตัวสไตล์ไหนแบบไหนนะคะ แต่ถ้าให้มดแนะนำเลยจริงๆนะคะ แบบว่าใบแรกเลยใบแรกสำหรับคุณเลยนะ มดก็จะแนะนำว่าให้เลือกเป็น Lady Dior ค่ะ เพราะว่า Lady Dior เนี่ยฟังก์ชันการใช้งานมันเยอะกว่า ถือเป็นกระเป๋าถือก็ได้นะคะ cross body ได้นะ หรือว่าอยากจะให้เป็นแบบ top handle ก็อาจจะแบบว่าพันสายที่มันเป็นสาย cross ใช่ไหมคะ ก็พันให้มันสั้นลงก็สามารถถือเป็น
Artlist.io.
ตัวกระเป๋าที่เป็นshoulder bag ได้ การใช้งานฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมันดูครบถ้วนครบครันมากกว่าค่ะสำหรับตัวที่เป็น saddle ค่ะ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีความเก๋กรุบนะคะ เพราะว่ายังไม่มีแบรนด์ไหนเนี่ยทำออกมาแล้วก็สามารถทดแทนกระเป๋าใบนี้ได้เลย ด้วยความที่รูปร่างรูปทรงเนี่ยมันมีความพิเศษมากๆใช่ไหมคะ แต่สำหรับใบนี้ค่ะข้อเสียก็คือสามารถใช้ได้เพียงแค่เป็น
Music licensing reimagined.
top handle เท่านั้นนะคะ หรือว่าใครที่อยากจะสะพายไหล่นะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นทรงพิเศษก็คือการสะพายเนี่ยตัวกระเป๋าจะต้องอยู่ใต้จักแร้นะคะ มันจะไม่ใช่กระเป๋าสะพายไหล่ที่แบบห้อยยาวลงมานะทุกคน ใครอยากได้เป็นกระเป๋า cross body ค่ะทำได้แต่อาจจะต้องเสียเงินเพิ่มนิดนึงนะคะ ซื้อสายที่เป็นสาย cross body เนี่ยมาใส่ strap นะคะ ให้มันสามารถสะพายไหล่ของเราได้สะพายบ่าของเราได้นั่นเองค่ะ ก็ลองไปเลือกกันดูนะคะว่าใบไหนเนี่ยเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณ แต่ว่าอย่าลืมค่ะ 2 ใบที่มดจะแนะนำที่สุดเลยก็คือ Lady Dior แล้วก็ Saddle ค่ะ สีไหนวัสดุไหนนะคะ อันนี้ก็ต้องไปเลือกดูว่าอยากจะใช้ชีวิตแบบไหนค่ะ
Artlist.io.
เข้ากับเสื้อผ้าบุคลิกที่มีอยู่หรือเปล่า เปิดตู้เสื้อผ้าดูว่าโทนเสื้อผ้าของคุณเนี่ยมันเป็นโทนร้อนหรือว่าโทนเย็นนะคะ ปกติแล้วเราใช้กระเป๋าเนี่ยถือสีดำหรือว่าถือสีอ่อนหรือถือสีเข้มนะคะทุกคน อันนี้ต้องสำรวจดูว่าไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันยังไงค่ะ ทีนี้มสขอถามหน่อยแล้วกัน
Music licensing reimagined.
ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยสามารถเลือกกระเป๋า Dior ได้1ใบนะคะ1ใบเท่านั้นนะ จะเลือกรุ่นอะไรกัน ทีนี้เนี่ยใครที่มีคำตอบในใจแล้วค่ะ เขียนคอมเมนต์ของคุณไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวโมสจะไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ รับรองนะ แล้วก็คลิปหน้าเนี่ยโมสจะเอา trick ดีๆในการช้อปปิ้งอะไรมาฝากกันอีกนะคะ หรือว่าใครที่มีคำถามอะไรเนี่ยก็ส่งเข้ามากันได้นะ แต่ว่าใครที่ไม่อยากพลาดค่ะ คลิปต่อๆไปเนี่ยโมสจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับแฟชั่นแบรนด์เนมนะคะ เรื่องราวต่างๆที่เรียกได้ว่าเป็นเคล็ดลับระดับ
Artlist.io.
SA เท่านั้นที่รู้นะคะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดค่ะ ก็กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะ เวลาที่มดอัพคลิปใหม่ๆเนี่ย ก็จะส่งตรงเข้าถึงมือถือของคุณอย่างแน่นอนเลยค่ะสำหรับใครที่กด subscribe แล้วนะคะมดก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ บอกว่า ทุก subscribe เนี่ยมันเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็เป็นแรงใจให้มดอยากจะทำคลิปต่อไปนะคะ
Music licensing reimagined.
แล้วก็เป็นอะไรที่เหมือนแบบเวลาที่เราเหนื่อยๆเนี่ยมดก็จะกลับมานั่งอ่านคอมเมนต์นะคะ มันเป็นอะไรที่แบบช่วยเป็นการทำให้มดเนี่ยชุ่มชื่นหัวใจมากๆเลยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะ โอเค วันนี้เนี่ยประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย adios.